เชื่อแม่จะทันหนุ่มไหม
ไม่ทัน
ท่านแม่บอกเรื่องแกงหนุ่มทันแม่ไหม
ไม่ทัน
ไม่ทันหรอก
เพราะมันคนละวัยกันใช่ไหม
ต้องบอกว่าคนละประสบการณ์
คนละประสบการณ์
อย่าบอกว่าคนละวัยในช่วงนี้ตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะเด็ก14
อืม
15ตอนนี้เป็นเศรษฐีแล้วแม่
อืม
ไม่เกี่ยวกับวัยแล้ว
อืมอืม
ถ้าบอกว่า14มันจะไปรู้เรื่องอะไรอ่ะมันไม่ได้แล้วนะ
อืมอืม
กับเมื่อ14ตอนที่เรา14แม่14กับหนุ่ม 14มันไม่เท่ากันแล้ว
อืม ใช่
มันจึงไม่เกี่ยวกับวัยไง พอได้ไหม
อืม
นี่ที่นี้ถามว่า14ทำไมถึงไม่เกี่ยวกับวัย เหตุเป็นเพราะอะไรได้บ้าง
เป็นเพราะวิวัฒนาการ
เนี่ยอย่างเงี้ยทัน รู้เรื่อง ถูกสิ่งแวดล้อม ที่มันไม่เหมือนกัน
อืม
สองวิทยาศาสตร์ก็คือเทคโนโลยีวัฒนาการเนี่ยมันไม่เหมือนกัน หนุ่มจึงพยายามจะบอกว่า ประสบการณ์ตรง ของกันและกันหรือแต่ละคนเนี่ยมันใช้ได้ทดแทนกันได้
แต่เอามาใช้ด้วยกันไม่ได้
ด้วยกันไม่ได้โดยเฉพาะสมัยก่อนแทนได้ สมัยก่อนเนี่ยพอได้ แต่สมัยนี้ไม่ได้แล้วหรือได้น้อยมากเพราะอะไรแม่คิดว่า ทันไหมเนี่ยไม่น่าทัน
เพราะไอ้นี่แหละเพราะไอ้ความรู้ก้าวกระโดดนี่แหละ
จบ โอ้โหแม่
อะไร
คุยตั้งนานเหมือนไม่เข้าใจว่ะที่เก็ตเลยเนี่ย
<laughs>
นี่แม่เก็ตเลยเนี่ย
เหรอ
สมัยก่อนนะประสบการณ์ของผู้ใหญ่บอกเด็ก
อืม
มันยังพอได้
อืม
แต่สมัยเนี้ยบอกเด็กไปอ่ะไม่เข้าแล้วอ่ะเพราะอะไร
อืม อืม บอกเดี๋ยวไม่เข้าอ่ะ
คืออะไร
ก็พอก็เพราะอย่างนี้แหละเพราะความคิด ความเป็นอยู่การ ทันสมัย
อืม
การทันสมัยเนี่ยมันสมัยไม่เหมือนกัน
อืม
อืมความทันสมัยไม่เหมือนกัน
อืม อายุ
เมื่อก่อนโทรศัพท์ ฮัลโหลบ้านเดี๋ยวนี้โทรศัพท์ไม่รู้ว่ายี่ห้ออะไรยี่ห้ออะไร มันก็จะมีความรู้แตกต่างกันเยอะ
14แม่ทำอะไรอยู่
14ก็ดำนาไถนาไง
ได้รายได้เนาะ
เออ
ได้หรือไม่ได้ไม่ได้หรอกอันนั้นทำให้
ตอนนั้นยังไม่ได้ตอนโตมา
ตอนนี้14มันขายของมันเล่นเทรด
อืม
มันจ่ายนู่นทำนี่ 14นะ
อืมอืม
ได้ตังค์มาแล้วครับยังไม่ต้องเรียนยังไม่ต้องไปรู้เลย
ใช่
ยังไม่ต้องไปเรียนรู้ที่เรียนหนังสือเลย หรือมันก็ไม่ทุกคนนะแม่14อ่ะ
อืม
14บางคนก็อะไรไม่รู้เรื่องอะไรเลย
ตื้อตึ๊บตรงใช่ไหม
หรือจะ50อยู่แล้วยังไปไม่รอดเลยยังอาศัยแม่อยู่เลย
อืมใช่
เห็นไหม
อืม
เก็ตป่ะ
คิด
แล้วจะทำยังไงอ่ะ
อืม
แก้ยังไงอ่ะเดิมอ่ะ กับของใหม่ของเก่าจะแก้กันยังไงอ่ะ คิดว่า
อันนี้ อันนี้ตึ๊บเหมือนกัน
ไม่ต้องตืบคือสิ่งที่แม่ทำอยู่ตอนนี้ครับ แม่ไม่ได้ตึ๊บเลย ตอนนี้แม่ไม่ได้ตึ๊บนะ
เนอะ
แม่แบกอยู่ครับ
อืม
ทุกวันนี้แม่แบกลูกอายุเท่าไหร่
40
40กว่าจะ50แล้วยังไปไม่ถึงไหนเลย
อืม
ทำไมมันอยู่
จะ50แล้วเหรอ
ไม่รู้หนุ่มพูดตัวอย่างว่า
อืม
แม่จะทำยังไงต่อ
เนี่ย คิดไม่ออก
ไม่ใช่คิดไม่ออกแม่ทำอยู่
ก็คงทำอยู่แบบนี้ ก็คงจะทำอยู่แบบนี้แหละแต่ทีนี้พอทำไป พอหมดกำลังก็ไม่คิดไม่ออกจะทำยังไงต่อ
พอหมดกำลังหมายถึงตายหรือตุยหรือว่าอะไรหรือว่า
ก็ไปไม่ไหวไงเดินไปทำไม่ไหวไง
ทำให้ไม่ไหวแล้ว
เออ
นั่นแหละมันถึงไอ้ลูกมันถึงจะคิดออกบ้างเนาะ
อืม เฮ้ยอย่าให้ถึงอย่างนั้นเลยให้คิดออกก่อนเถอะ อะไรก็ไปทำเถอะ อย่าปล่อยให้วันเวลามันผ่านไปโดยไร้ประโยชน์อย่างน้อยก็วันหนึ่งก็ได้สัก100 กว่าบาทก็ยังดีก่อนที่ไปทำมันนู่นอันนี้ จะทำยังไงก็เล็งไปก่อนสักอย่างนึง เล็งที่มันได้ปัจจัยก่อนเนี่ย เอาไว้ก่อน เมื่อได้มาสะสมมาค่อย ริเริ่มไปหาทางอื่นใหม่ มันจะดีกว่าไหมคิดดูเอาเอง40จะ50แล้ว
ทำไมตอนที่หนุ่มทำได้หรือว่าลูกแม่ทำได้ไม่เห็นพูดกันเลย
เอาช่วงเวลานั้นมันก็ผ่านมาแล้วอีกเวลาหนึ่ง ช่วงเวลาหนึ่งเวลานั้นมันก็มีเหตุการณ์นู่นนี่นั่นไง มันจะเอามาเปรียบเทียบกันไม่ได้หรอก
แสดงว่าไปจับเอาตอนที่ทำไม่ได้อย่างเดียว
ไม่ได้จับเอาตอนไหนหรอกจับเอาความเป็นจริงนะปัจจุบันนี่แหละ
ก็นั่นแหละความเป็นจริงนั่นแหละ ก็แสดงว่าพูดเอาตอนที่ไม่ได้อย่างเดียวไม่พูดถึง อย่างอื่นเลย
เอาตอนที่ได้ก็พูดไปแล้วไง
ไม่ได้พูดเพราะว่าหนุ่มไม่ได้อยู่บ้าน
ก็อันนี้ก็เป็นจริงก็พูดก่อนนั่นแล้วไงว่าได้เสียค่านู้นค่านี้ ตอนนี้แม่ก็ชดเชยชดใช้ไง
ไม่ใช่นี่ไปเข้าใจประเด็นแล้ว หนุ่มกำลังจะบอกว่าทุกสิ่งอย่างในแต่ละเหตุการณ์หรือปัจจุบันน่ะ มันมีที่เชิญ
สงสัยแม่คิดไม่ทันนะเนาะ
ไม่ใช่คิด
คิดไม่เป็นใช่ไหม
ไม่คิดไม่ทันไม่คิดไม่เป็น หนุ่มไม่บอกอย่างนั้นหรอกแต่หนุ่มอะ ถ้าถามว่าชวนคุยด้วยเป็นประเด็นให้ด้วย
อืม
หนุ่มเป็นทั้งเหตุการณ์เป็นประเด็นให้ด้วยแล้วก็ขยายประเด็นให้ด้วย แม่อย่างเช่นอะถ้านึกถึงไม่ออกแม่ให้นึกถึงตัวเองดีว่าตอนแม่มีพ่อ พ่อก็เหตุการณ์หนึ่งแม่ก็เหตุการณ์หนึ่งเห็นไหม
อืม
เหตุการณ์หนึ่งหนึ่งมันก็สมประโยชน์กับไม่สมประโยชน์ใช่ไหม
อืม
พ่อก็มุ่งมั่นว่าจะได้แม่ก็มุ่งมั่นว่ามันจะ ได้ยังไงวะประมาณนี้
อืม
ใช่ปะ
อืม
แต่ก็ต้องตามพ่อไปทำ
อืม
พอตามพ่อไปทำ แม่เคยห้ามแล้วนะ
อืม
กี่ครั้ง
โอ้ยห้ามตลอดเลย
ห้ามตลอดห้าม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 ทุกอย่างแต่แม่ก็ต้องตามเหตุการณ์
อืม
จนมาสู่เหตุการณ์วันนี้ คำถามว่า กว่าจะมาถึงวันนี้มันมีเหตุการณ์ก่อนหน้านี้ไหม
เหตุการณ์ก่อนหน้านี้แบบไหน
ใช่ก่อนแม่มานั่งตรงเนี้ย มีไหม เมื่อกี้เนี้ยก่อนมาจอดตรงรถเนี่ยมีไหม
นึกไม่ออกอ่ะ
ก็นี่ไงนี่อ่ะ ก่อนมาจอดตรงเนี้ย
อืม
เนี่ย เดี๋ยวนะหนุ่มก็จะไปอนาคตนี่เป็นปัจจุบันปึ๊บ เมื่อกี้นี่ก่อนจะมาจอดตรงเนี้ยมีก่อนหน้านี้ไหม
ก็มีไปตลาดไง
ใช่เลย
อืม
ก็แสดงว่าเหตุทุกเหตุการณ์ของปัจจุบันน่ะมันผ่านอดีตมาหมดเลย
อืม
มันผ่านอดีตพ่อเสียยังไง
ตกบ่อ
ตกบ่อ
อืมดินถม
ทำไมพ่อถึงตกบ่อ
ไปเอาดินขึ้น
ทำไมถึงเอาดินขึ้น
จะใช้น้ำไง
อันนี้แหละเหตุการณ์ก่อนหน้า
อืม
ใครจะไปรู้ว่าจะเกิดเหตุการณ์ในอนาคตที่เป็นปัจจุบันคืออะไรอนาคตอ่ะ ที่มาไม่ถึงอ่ะใครจะไปรู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อืม
เกิดอะไรขึ้น
ดินถมไง
ดินถมนั่นคืออนาคตใช่ไหม
อืม
ปัจจุบันคือบ่อมันตื้น
อืม
มันเป็นปกติของชีวิตไหมที่ต้องทำอนาคตอดีตปัจจุบันเป็นปกติไหม
ปกติ
ปกติ ใช่ใครมันจะไปรู้ล่ะว่า อดีตอนาคตปัจจุบันมันจะเป็นยังไง
อืม
มันก็ทำไปตาม
สัญชาตญาณมันนะเนาะ
สัญชาตญาณชีวิตปกติประจำวันน่ะเพราะนั้นน่ะ หนุ่มอ่ะเป็นประเด็นให้แม่ได้คิดด้วย กับหนุ่มขยายคำว่าเป็นประเด็นหมายถึงว่า หนุ่มเป็นคู่กรณีกับแม่โดยตรงอยู่ตอนนี้ แต่ในขณะเดียวกันน่ะหนุ่มก็ทำหน้าที่ขยายคู่กรณีระหว่างแม่กับลูกชายด้วย
อืม
แล้วก็มีกรณีของคนที่ดูอยู่3 4 5ที่เขาวิพากษ์วิจารณ์ตาม ชอบไม่ชอบหรือเฉยๆ เขาเข้าใจในอะไรแบบไหนหรือเขาบันทึก เหตุการณ์ของเขาแบบไหนคนดูนะ
อืม
เขาก็จะสะท้อนตัวของเขาอะ ตามสิ่งที่เขาเห็นนั่นแหละ
อืม
เหมือนกับลูกชายที่เลี้ยงแม่เป็นอัลไซเมอร์
อืม
ตอนนี้แม่เลี้ยงลูกแก่ถูกป่ะ
อืม
พอกันเลย
<laughs>
เชื่อไหมว่าเอาเรื่องนี้เราไปคุยในไลน์นะหนุ่มได้ตังค์แล้ว
เออก็ไปคุยสิ
แม่ก็ต้องไปนั่งให้หนุ่มคุยอย่างนี้แหละหรือแม่ไปนอนน่ะแล้วก็ติดไมค์แล้วแม่ก็นอนให้หนุ่มคุยให้ฟังไปนอนที่เตียงหนุ่มไป เดี๋ยวทำตังค์ให้ดู
เออ
แค่นี้ก็ได้ละ
อืม
แค่นั้นน่ะก็ได้แล้วนะ มันอยู่ที่ว่า จะทำหรือไม่ทำเท่านั้นเองอ่ะ
โอ้ยก็ไลฟ์ไปคนเดียวก็เล่าไปทีไม่ต้อง
แม่ก็นอนอยู่ในห้องไปแล้วแม่อยู่ไหนอ่ะแม่ก็ชอบไปแอบฟังหนุ่มอยู่